Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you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  อ่ะอวยพรให้น้องฮารุหน่อยค่ะ
ขอให้ฮารุสุขภาพแข็งแรง
ฮารุสุขภาพแข็งแรง
ฮารุมีความสุขมาก
ขอให้ฮารุมีความสุขมาก
ๆ ให้ฮารุสอบได้ 20 ทุกวิชา
ๆ ขอให้ฮารุสอบได้เยอะๆใช่ไหม
ขอให้ฮารุมีสุขภาพแข็งแรง
ขอให้ฮารุมีสุขภาพแข็งแรง Happy birthday to you อ่ะโอเคตบมือให้ฮารุหน่อยค่ะ